เนี่ยที่หนูเห็นเนี่ย ที่ รดน้ำต้นไม้เนี่ยรดน้ำต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ตาไปเห็น
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มัน จะเห็นได้ก็คือตาเนี่ยมันต้องอาศัยวิญญาณหรือจิตเนี่ยตัวรู้เนี่ยธรรมชาติที่รู้เนี่ยไปรู้การรดน้ำต้นไม้ ซึ่งหนูเห็นทั้งสองไง
ค่ะ
การรดต้นไม้มันมีอยู่ แล้วก็เห็นในตัวที่เป็นรู้การรดน้ำต้นไม้
ค่ะ
นึกออกไหมการรดน้ำต้นไม้นั้นเป็นรูปถูกไหม
ค่ะ
กายที่เคลื่อนไหวอยู่นั่นเป็นรูป
ค่ะ
แล้วไอ้ใจที่ไปรู้อ่ะไอ้ที่ตัวธรรมชาติรู้ไปรู้น่ะเป็น จิตหรือวิญญาณที่มีหน้าที่รู้ ในรูป
ค่ะค่ะ
ถูกไหม เห็นมันแยกกัน เมื่อเห็นมันแยกอย่างนี้มันเห็นก็รูปเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเห็นไอ้ตัวรู้มันก็รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่รู้ไปอย่างเงี้ยไอ้การเปลี่ยนแปลงของรูปเนี่ยมันอยู่คงที่ไม่ได้ มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อุปมาเหมือนอ้าวถ้าเรามามองเรื่องความรู้สึกเหมือนกันที่เกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เนี่ย เราก็เห็นตัวรู้อยู่ ความสุขหรือความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะมันมีเหตุแล้วพวกนี้ก็ดับหมด ใช่ไหมไอ้ตัวรู้ก็ยังเห็นอยู่รู้อยู่รู้อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
จนกว่าสักวันหนึ่งหนูก็เห็นว่าไอ้ตัวรู้กับ
ไปด้วย
ไอ้ตัวที่ถูกรู้นั้นน่ะมันดับพร้อมกัน
พี่เอียดอันนี้ไป นะ ไปประธานกลางทาง
หนูนึกออกไหมตรงนี้
นึกออกพอนึกออกค่ะลุง
สมมติความรู้สึกหรือความคิดเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็รู้สึกใหม่เดี๋ยวก็คิดใหม่มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยถูกไหม
ค่ะถูกค่ะลุง
ขณะที่สมมติความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยหนูเห็นความรู้สึกแล้ว เช่นตอนนี้หนูรู้สึกว่าร้อนอย่างเงี้ยนะหนูก็เห็นว่าร้อนนั้นนะมี แล้วก็หนูก็รู้ว่ามีตัวที่รู้ร้อนเขาไม่ได้ร้อนด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม แล้วร้อนเดี๋ยวมันก็เกิดดับ เอาพัดลมโดนมามันสายมาถูกเรามันก็ไม่ร้อน
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมมันก็เห็นมันเกิดดับ ง่ายๆอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วในที่สุดหนูก็จะเห็นได้ว่า ไอ้ตัวที่ไปรู้เนี่ยมันเกิดพร้อมกันและดับพร้อมกันกับที่ไปรู้เขา หนูนึกออกไหม
อืมขอโทษนะคะลุง ยันแบบนี้ที่แล้วค่ะลุงหนูเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะยันนอกแบบนี้ที่อยู่เนี่ยก็เห็นจะมีอีกตัวหนึ่งก็เห็นมาเห็นทับซ้อนที่ว่าไปเห็นเนี่ยค่ะลุง
ใช่ ตัวที่รู้อีกที
ค่ะอีกทีค่ะมันก็ทับซ้อนกันเห็น
เขาเรียกว่าเห็น รู้ทางตานี่ก็เรียกว่าเห็นตาใน
ก็ เห็นค่ะแล้วมันมีอีกขนาดเองมันก็ทับซ้อนเห็นอะไรเงี้ยเห็นอะไรอันนี้ก็เห็นว่ามันมีอีกตัวหนึ่งมาเห็น
ถูกต้อง
มาเป็นแบบนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะลุง
ใช่ใช่ใช่ แล้วเดี๋ยวพอหนูตั้งใจหนูก็ได้ยินเสียงเห็นก็ดับลงไหม
ดับลงค่ะ
แล้วรู้เห็นดับด้วยไหม
รู้ค่ะหลงว่ามันพอ
รู้เห็นดับไหม
รู้เห็นแต่มันก็ไม่ได้ตลอดนะคะหลง มันสีจะ
ใช่ไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีอะไรตลอดอยู่แล้วมันมีแต่สิ่งเกิดดับ
ค่ะ
ลุงถามว่าตัวที่รู้ตัวที่เห็นนั่นดับไหม
ค่ะ คือ
ป่านที่จริงชื่ออะไรนะสายป่าน
มัน ไอ้ที่ได้ยินเสียงตอนนี้ใช่ปะแล้วผ่าก็ดับ
ตัว รูปมาเห็นรูป
เออ
มันเล่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ
เอาเห็นรูปก่อน
ค่ะเห็นแล้ว
รูปข้างนอกเนี่ยหนูเห็นรูปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ป่าน
มีตัวที่รู้รูปใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งวัน
ไปเห็น
หนูไอ้รูปเนี่ย
ขอเบอร์ใหม่
พอหนูตั้งใจมาฟังเสียงหนูก็รูปนั้นดับลง
จำเบอร์
ดับค่ะ
แล้วไอ้ตัวรู้รูปดับไหม
ตัวรู้นี่มันก็ยังมีอยู่นะคะลุงยังไปเห็นไอ้ตัวรู้คือแต่รู้แล้วแต่มัน
0 9 ตัวรู้ที่
อืม
รู้แล้วแล้วหนูก็ว่าอันนี้ก็มาแค่ผ้าหนึ่งแล้วก็
อืม
จบอะไรประมาณนี้ค่ะหนูว่าไม่เป็นไรรู้แล้วคือว่าไม่ใช่อะไร
อ่าอ่า อ่าไม่เป็นรับรู้แล้วอืม
แล้วค่ะคือแล้วก็มันมีเรื่องมาแล้ว
แล้ว แล้วก็มารู้เสียงแล้ว
เสียแล้วค่ะ
อ่าแสดงว่าตัวรู้รูปมันก็หายไปแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
จิตมันเกิดดับอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถูกป่ะ
ถูกค่ะ
เออเออ
คือหนูจะเป็นแบบนี้ตลอดค่ะลุง
อืมอืม
อย่างนี้หมายความว่าทั้งรูปก็ดับนามก็ดับ ทำนองนั้น
ทั้ง ทั้งอารมณ์และจิตก็ดับ
ทั้งอารมณ์กับ ทั้งอารมณ์กับ
อืม
ผู้รู้อารมณ์
อ่าใช่ฮะ
อืม อืม
ไม่งั้นมันรู้ใหม่ไม่ได้
ค่ะ
อ่าฮะ
จิตต้องตกภวังค์ก่อนไหมอะพี่ใช่ไหม
ต้องมีภวังค์
อ่า
ตกภวังค์ขั้นก่อน
ขั้น
เออ
จึงจะรู้ใหม่ได้
ค่ะมันก็ว่าเรื่องนี้จบมาเริ่มใหม่แล้วประมาณเนี้ย
ตกไปสู่ภพของจิตของตัวเองก่อน อืมใช่
อืม จิตเดิม
อืม
เออเขาให้ป่าน100
สภาพจิต สภาวะจิตจริงๆแล้ว
เอาไม่รู้
เขาไม่ได้มีอะไร <laughs> มันมีเพราะว่า มีผัสสะ อืม
งั้นพี่เรียงถามตรงนี้พออารมณ์ผู้รู้อารมณ์ รู้อันนี้แล้วดับไป มันจะมีอีกตัวหนึ่งไหมคะ ที่ว่าเหมือนถึงว่า ไม่มีอะไรเลย มีไหม
แล้วพี่เคยเห็นหรือเปล่า จำมาหรือเห็น
ไม่ใช่ ก็รู้ว่าถ้าเรายังอยู่ตรงนี้
รู้จากอะไรไง
ก็รู้จากรู้เนี่ย
อืม
รู้จากที่เกิดเอง แต่
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงล่ะพี่
ก็มัน ไม่มีอะไรเลย
แล้วทำไมรู้ไม่มีอะไรเลย
มัน
ตรงนี้ใช่ไหมที่สงสัย
ไม่สงสัย
อืม
ไม่สงสัยแต่ถามใครๆก็บอกว่าจะให้อยู่อะไรก็บอกอยู่กับผู้รู้เอ๊ะแต่มันมีทั้งผู้รู้กับไอ้ตัวที่มันเหนือกว่า อีกอันหนึ่งเงี้ยมันก็คือ มันใกล้ชิดกันมาก
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ถูกแล้วพี่ คือ มนุษย์เนี่ย มันรับรู้ได้ทีละขณะถูกไหมพี่
อือฮึ
แล้วความจริง หรือสัจธรรมที่ปรากฏมันมีแค่สิ่งถูกรู้ และ
อือฮึ
จิตที่ไปรู้สิ่งนั้นเท่านั้น
อือฮึ อือฮึ
ในสภาวะหนึ่งนะ
โอเคโอเค
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อสิ่งที่มันรู้ในสภาวะหนึ่งมันดับทั้งหมด
อือฮึ
มันก็ต้องไม่มีอะไร นะถูกแล้ว
อืม
แล้วเมื่อความไม่มีอะไรนั้นแล้วทำไมไปรู้อีก
อืม
นั่นคือธรรมชาติรู้
อืม
ที่ไม่มีสิ่งใดปรุงแต่งได้ได้ปรากฏตัว
อืมอืม อืม
และโลกธาตุมันเงียบสงัดลง
อา
ในขณะจิตหนึ่ง
อืมๆอือฮึ
ที่สองอย่างดับลง
อืมอือฮึอืม
เนี่ยสภาวะของการทำลายผู้รู้ขั้นหนึ่ง
อืม
คือมันไม่ทำลายเรามันเห็นแจ้งในผู้รู้ว่าก็เป็นแค่สิ่งเกิดดับ
อืม ทั้งผู้รู้กับผู้ถูกรู้เกิดดับ
ถูกมันเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันอยู่แล้วแต่ตอนแรกงานหลักเราไม่ตามสิ่งถูกรู้ไปเรารู้สึกเป็นสุข
อืมๆเรา อาอ๋อ
<laughs> หรือไม่ทุกข์
อะฮะ
งานหลักของการภาวนาของคนเริ่มเจริญสติก็จะต้องตรงนี้
เนี่ยค่ะยังตอบพี่อันนี้ไม่ได้พี่ก็เลยถึง
ถ้าว่าผมเจอไงพี่ผมเจอนี่ก่อน แล้วยังมีเวอร์ชั่นต่อๆไป
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
<laughs> แต่ตรงนี้ก็ เราเห็นนิพพาน
อืม
พูดกันตรงๆความไม่ปรุงแต่งปรากฏไม่ใช่เหรอพี่
อาอืม อืมๆๆความว่าง
ความว่างจากอัตตา ว่างจากการปรุงแต่ง
อ๋อ
อย่าไปคิดว่ามันว่างจากอะไรเอาที่เป็นจับต้องได้จริงๆตรงนี้
อืม
มันเป็นอากาศธาตุเป็นอะไรนั่นเริ่มจินตนาการไปใหญ่โตแล้วทิ้งเลยไม่เอา
อ๋อ นั่นทฤษฎีเขา
ทิ้งเลยพี่
อือฮึค่ะ
เอาว่างจากปรุงแต่ง
โอเค
ว่างจากการจะเห็นว่ามันมีอะไร
ถือว่าอารมณ์
ว่าง ตรงนั้นก็คือ เห็นความไม่มีอะไร
โอเค
จริงไหมล่ะพี่ว่า
อืม
ไม่มีสิ่งถูกรู้และไม่มีจิตผู้รู้บอกได้ด้วยไม่ใช่ว่างอะไร
อืม
เป็นอากาศมั่งอะไรมั่งไปกันใหญ่เลยอะแล้วมันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะพี่นะ
อา อา
มันมีแต่ฝันไปใหญ่เลยทีเนี้ย
อืมอือฮึ
ถ้าอย่างเงี้ยมันจับต้องได้มาสู่กายและใจของเราว่ามันขันธ์ห้ามันทำงานกันยังไงแล้วสภาวะที่พ้นจากขันธ์ห้ามันปรากฏตัว
อือฮึ
จริงไหมล่ะพี่ว่าอ้าวมันมีคำตอบอยู่นะ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
อือฮึ
มีคำตอบอยู่ชัดเจน
อืม
เมื่อภาษาใหม่เกิดก็โลกก็เกิด
อา
สิ่งถูกรู้และจิตผู้รู้ก็เกิดขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ทุกการกระทำของพี่ก็ต้องการกระทำในใจวาจากาย พี่ก็ต้องเห็นความว่างจากการปรุงแต่ง
อืม
นี่คือหน้าที่
อืม
ในการภาวนาต่อ
อืม
โดยฐานของความรู้ตัวทั่วพร้อม คือรู้ตัวไป
ค่ะ
หลงไปก็รู้
ค่ะ อือฮึอือฮึ
รู้อะไรก็รู้ว่า มีตัวที่รู้ที่ไม่ปรุงแต่งอยู่
อืม ค่ะ
ตอนแรกอะ คนมาด่าเราเป็นสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
อืมอือฮึ
<laughs> พยายามจะไม่โกรธ
อืม
ก็ใช้ขันติคิดบวกอะไรสารพัด
อะฮะ
พอมีปัญญามากขึ้น
อืม
ก็เห็นโอ้มันก็แค่การปรุงแต่งของขันธ์ห้าแค่สิ่งเกิดดับ
อะฮะ
นี่เริ่มเข้าสู่
อาๆอะฮะค่ะ
ปัญญาของพระพุทธองค์ละ ใช่ไหมฮะแล้วพอเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดดับเกิดดับ
ค่ะ
มันก็จะ เห็นบ่อยๆงานตรงนั้นมันก็เบาลง
อืม
มันเป็นธรรมดาละ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด
อืม
ที่เกิดขึ้นในใจล้วนแล้วแต่ สิ่งที่ปรุงแต่งเป็นสังขตธรรม
อืม อือฮึๆ
ล้วนแล้วแต่เกิดดับสิ้น
อืม
จิตมันก็เริ่ม ที่ไม่สนใจเท่าไหร่ละแต่มันรู้ละ
อือฮึ
มันสนใจมันน้อยลงแล้วไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ย แต่มันฉลาดด้วยตัวมันเองไงมันมีสิ่งมีงานที่มันละเอียด
อืม
แล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้นที่จะต้องทำ
อืม
มันก็จะมาดูผู้รู้
อืม
ว่ามันเป็นอย่างไร
อืม
ใช่ไหม ยิ่งเมื่อเห็นผู้รู้นั้น เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันหรือไม่เห็นเกิดก็ไม่เป็นไร
อืม
เห็นดับพร้อมกันเมื่อไหร่โลกธาตุเงียบสงัด
อืมอืม
ทีนี้ละชีวิตมันเหมือนเดิมไม่ได้ละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะเดินทางต่ออย่างไร
อืมอือฮึ
ซึ่งผมก็งงอยู่เป็นปีๆ
อืม
ต้องหาทางเอง
เหรอ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
มันแล้วแต่วาสนาคนเนาะ <laughs> บางคนเจอคน
<laughs>
ที่ตอบได้แล้วก็มันมีวาสนาต่อกันมันก็เข้าใจแล้วก็เดินทางเลย
อ๋อค่ะๆอันนี้พี่ก็เพิ่งฟังคำตอบอันนี้แหละที่นั่นน่ะต้องไปถามคนอื่นเขาก็ ไม่สามารถอือฮึ
เพราะผมเจอสภาวะธรรมนี้ก่อนเลยเป็นครั้งแรก
อ๋อ
ที่สำคัญ ใช่ไหมฮะเขาก็จะมาดูผู้รู้ แล้วขณะรู้ต่อไปมัน การกระทำทางกายวาจาหรือใจต่างๆเกิดขึ้นมันก็เห็นความว่างจากการปรุงแต่งนี้
อืม
เสมอ
อืม
เนืองๆเนืองๆเนืองๆมันก็จะเอาอยู่กับสิ่งที่มากระทบหรืออารมณ์ทั้งหลาย
อืม อืม อือฮึอือฮึ
ที่เข้ามาด่าเราเราไม่แค่ไปคิดว่ามันเป็นสิ่งปรุงแต่งหรืออะไรแค่นั้นแล้วเป็นสิ่งเกิดดับ
อา อือๆๆ
เพราะมันมีวิหารธรรมอันใหม่ของมันคือนิพพานเป็นอารมณ์
อะฮะๆ อืมค่ะ
ว่างจากการปรุงแต่งอยู่
ค่ะ
มันเป็นกำลังเสริมทันทีเลยที่จะทำให้
ค่ะ อืม
เราไม่ต้องรอพิจารณาอะไรมาก
พี่รับสารภาพตรงๆอะพี่รู้วันเนี้ยเพราะว่าพระกุศลมาวันที่13ใช่ไหม พี่มารู้ ช่วงเช้า 12 มั้ง เนี่ยพี่ถึง
อืม อืม
แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสถามใครอะ
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็เลยเออ
ก็อนุโมทนาด้วยพี่
ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องเพียรไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็นี่แหละทุกการกระทำก็เห็นสิ่งนั้นเป็นธรรมดาของเขาเป็นสิ่งเกิดดับแล้วก็
เพียร
เห็นสิ่งที่เรารู้มาแล้วก็คือ ความว่างจากการปรุงแต่งมีอยู่แล้วเป็น
อืม
นิรันดร์
อืม
เราก็เอามาใช้เขาจึงจะเติบโตได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้เขาเขาก็ไม่โตเขาก็อยู่แค่ตรงนั้น
ค่ะค่ะ อืม
เราก็ต้องเอามาใช้จะใช้ตอนไหน
อืม
ก็ใช้ทุกการกระทำ
อืม
ทางกายวาจาและใจ
อืมอืมค่ะ
ไม่งั้นจะใช้ตอนไหน
ค่ะ
หรือไม่มีอะไรจะใช้ก็ เหนี่ยวนิพพานเป็นอารมณ์
อืมอืม
อยู่กับความไม่ปรุงแต่งนี้
อืมอืม
ใช่ไหมมันไม่ต้องอะไรก็ได้นี่ ไม่อยากจะไปรู้อะไรมันอะไรเกิดขึ้นก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
อืม
เรารู้จักตัวนี้แล้วแล้วก็อยู่กับตัวนี้สิ แต่อย่าลืมนะไม่ใช่เรานะเนี่ย <laughs> เป็นแค่ธรรมชาตินะ
<laughs> เออ
อยู่เพลินเป็นสุขแล้ว
เออ
เรานะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
<laughs> ตัวนี้จะแทรกเข้ามา
ค่ะ อ๋อเขาจะมาเนียนให้เออ
เนียนขึ้น อ๋อเนียนให้ไม่รู้ตัวเหรอแล้วเธอไปจะเจออีก
มาให้เรา อาโอเค
ยิ่งกว่านั้นอีก
อ๋อ
ยิ่งกว่าโลกธาตุเงียบสงัดชั่วขณะนั้น
อ๋อ อือฮึ
ยังจะเจออีก
อืม
ก็เห็นไปเรื่อยๆแล้วมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกัน
ค่ะค่ะ
<laughs> แต่ยังไงจะโทรจะอะไรได้หมดเลย
ขออนุญาตถ้ามีอะไร นะคะ
ได้ฮะจะโทรจะไลน์จะอะไรได้ทั้งนั้นอย่าเกรงใจไม่ต้องเรียกพ่อคงพ่อครูหรอกพี่เหมือนน้องคนหนึ่ง
ค่ะ <laughs>
อย่าให้อะไรมันมากั้นเลย
แหม
ในโลกธรรมเนี่ยมันกั้นกันเยอะละ
อือฮึ
เป็นพี่เป็นน้องเนี่ยเอามัน
ค่ะอย่าเรียกคุณลุง
เอากันง่ายๆอย่างนี้แหละจะได้ไม่มีอะไรคั่นแล้วมันง่าย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไร มีแต่เพื่อน
ค่ะ
ร่วมภาวนาเดินทางร่วมกัน
อืม
ใครรู้อะไรก็แลกเปลี่ยนกันแค่นั้น
ค่ะ
แล้วก็ไปใคร่ครวญอย่าเชื่อ ว่ามันใช่ไหมแล้วพิสูจน์ด้วยใจเรา